ใครก็ได้ถ่ายหน่อย
รวม
ใครได้ถ่ายหน่อย
เดี๋ยว
ไม่เนี่ย แดงขาวถ่ายรูปหน่อยแดงขาวถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายทางไหนดีฮะว่า
ถ่ายจากข้างหน้าเออ
เฮ้ยถ้าสำรวมนี่เลขอะไรวะ
เห็นพวกเราข้างหลังด้วย
WAIT เวท2อ่ะนะไอ้ลุง
กูจะโทรฟ้องตำรวจไอ้สัส
เฮ้ยโดนข้อหาแน่ คุกคาม
กูคามอะไรแค่ยิงเป็นบริการ
ผมคือบริการ
ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้หญิง
ใครมานะ รถโดนปล้นแล้ว
รักษามาตรครับรักษามาตร
เอ้า มีคนสไนด์ว่ะ
อยู่ตรงนี้เลยครับผมทุกคนคุกเข่าครับ ทุกคนคุกเข่าเดี๋ยวนี้ครับคนที่แก้ผ้าคุกเข่าเดี๋ยวนี้ครับผม
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม
เกี่ยวครับใครอยู่นี่คุกเข่าครับ
ไม่เกี่ยวกับผม
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลุงผมไม่ชอบนะครับไปยืนแก้ผ้าลุงผู้หญิงน่ะ
sexual harassment ทำไมครับ
S H
แล้วผมอยู่ผมก๊อปไปห้าเลยผมเดดเดดเดดดับเดอะเบดพาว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 เอ้า เอ้า
เอ้ยใส่ชุดนี้แม่ง
เฮ้ยเรามายืนกันแบบล้อมประตูไหม
เอาบอก
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
คิดว่าใส่เสื้อคิดว่าใส่เสื้อ
ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดชุดมาเลยถอดชุดมาเลยถอดชุดมาเลย
ได้
โอ้โหเอ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทุเรศ
โคตรดีเลย
จะไว้สัตว์
รอเขาออกมาแล้วก็จับเลย
เฮ้ย
บอดี้การ์ดไงเราคือบอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด
ไม่มีใครจำหน้ากูได้ละ
หรือว่าเราไปยืนข้างหลังเขาดีวะวิ่งไปยืนข้างหลังเขาไป
โอ้โห
ตำรวจโรคจิตมา
มันจะข่มขืนกันเลยเหรอ
ผมเปล่าครับ
ใครก็ได้แบบถ่ายลงทวิตหน่อยได้ไหมแบบ
เดี๋ยว
แบบ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ท่าแบบนั้นท่ากดอะไรอ่ะกดอะไร
ตอนรับคน
เวทสอง
พวกมึงทำเชี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ย พวกมึงทำเชี่ยอะไรกันเนี่ย
อะไรนะท่าอะไรนะ
เวทอะรออะ WAIT 2
เดี๋ยวรู้ว่าจะยูริง
เอ้ยมา ใครได้ไทยหน่อย
รวม
ใครได้ไทยหน่อย
เดี๋ยว
ไม่เนี่ย แดงขาวถ่ายรูปหน่อยแดงขาวถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายทางไหนดีฮะว่า
ถ่ายจากข้างหน้าเออ
เฮ้ยถ้าสำรวมนี่เลขอะไรวะ
เห็นพวกเราข้างหลังด้วย
WAIT เวทสองอ่ะนะไอ้ลุง
กูจะโทรฟ้องตำรวจไอ้สัส
เฮ้ยโดนข้อหาแน่ คุกคาม
กูคามอะไรแค่ยิงเป็นบริการ
ผมอยู่บริการ
ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้หญิง
ใครมานะ รถโดนปล้นแล้ว
ผู้หญิงฮะ
ไปเสร็จภารกิจเราแล้ว
ไปแล้วไป
ผู้หญิงฮะ
เขา
เอาเคยบังวะ
เขาบอกโอเคค่ะ ฮัลโหลเขาบอกโอเคค่ะว่าไงว่าไงว่าไง แป๊บนึงดิ เขา เฮ้ยมอสาวอยู่มอสาวแป๊บนึง เขาบอกว่าเขาเมื่อกี้ว่าขอโทษด้วยนะครับแทนพวกจันไรพวกนี้เขาบอกโอเคค่ะ
ก็ว่าโอเคครับพอดีก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
รักษามาตรค่ะรักษามาตร
เอา มีคนสไนด์ว่ะ
อยู่ตรงนี้เลยครับผมทุกคนคุกเข่าครับ ทุกคนคุกเข่าเดี๋ยวนี้ครับคนที่แก้ผ้าคุกเข่าเดี๋ยวนี้ครับผม
ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม
เกี่ยวครับใครอยู่นี่คุกเข่าครับ
ไม่เกี่ยวกับผม
เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ลุงผมไม่ชอบนะครับไปยืนแก้ผ้าลุงผู้หญิงน่ะ
sexual harassment ทำไมครับ
SH นะครับ
ไม่เมื่อกี้ผมเป็นบริการเขาไงเป็นบริการข้างหลังไง
เขารู้จักพวกคุณไหมครับผมเขารู้จักพวกคุณไหม
ผมไม่เกี่ยวครับผม
ครับยืนมารวมครับมารวมกันเลยครับ
อากาศมันร้อนครับ
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวผมบอกผู้หญิงคุณผู้หญิงไปแล้วผมขอโทษแทนในพวกจันไรด้วยนะฮะ
อยู่ไหนครับเมื่อกี้ใครบ้างครับผม
เขาเป็นคนสวมรู้ลงคิดครับเขาเป็นคนถ่ายรูปครับเขาเป็นคนถ่ายรูปครับ
ได้
เล่นอยากโดนขี้ได้เล่นอยากโดนหัวแตกอยากหัวแตก
แสดงว่าคุณยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองใช่ไหมครับตอนนี้
มือลั่นครับ
อ๋อผมรู้เลยครับผมรู้เลยครับ
แล้วผู้หญิงคนไหนอ่ะไปถามผู้หญิงไปเรียกผู้หญิงมาเอาชินจังไปเรียกผู้หญิง ผู้หญิงไปเรียกผู้หญิงมา
โอเคผมไม่เกี่ยวนะ
นั่งกันนิ่งๆครับนั่งกันนิ่งๆครับอย่าเดินไปเดินมาครับอย่าเดินไปเดินมาครับ
นั่ง
ยืนก็ได้ครับยืนกันนิ่งๆนะครับยืนกันนิ่งๆผมจะขอถามผู้หญิงเขาแล้วกันนะว่าใครทำลวนลามเขาบ้าง เขาเพิ่งเข้าเมืองมาพวกคุณลวนลามเขาซะแล้ว
ไม่ได้ลวนลามครับบริการข้างหลังครับคือช่วยแบบคนเข้าประเทศใหม่ครับคือแบบกลัวจะมีคนทำร้ายเขาไหม
โอ้ยผมมาผมก็ยังมายืนแจกตังค์ก็ใส่ชุดกันธรรมดาก็ไม่ต้องไปแก้ผ้าใส่เขาก็ได้
ไม่เมื่อกี้ฝนมันตกไงผมเล่นน้ำไงก็เลยลืมใส่ชุดครับผม
สาวบอกว่าสาวเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักใครอยู่ดีๆก็เดินมาแก้ผ้าเลย เพราะฉะนั้น
ผมไม่เกี่ยว
อ้าว
เพราะฉะนั้นเขาขายคุกคามอย่างชัดเจน
อ๋อทำยังไงก็ได้ผมยอมเลยครับ
ผมยอมแล้ว
พวกคุณเดี๋ยวเตรียมเงินกันคนละ10,000
เขาไม่สมยอมลุงเขาไม่สมยอม
มันมี4คนนะลุงในรูปอ่ะ
ไม่คือ
คุณยืนเรียงครับไปยืนเรียงครับไปยืนเรียงครับไปยืนเรียง
คือพวกเราขอโทษเขาแล้วครับ
ไปยืนเรียงครับผม
ยืนเรียงครับยืนเรียงอย่าเดินหนีครับอย่าเดินหนีครับผม
หนีไม่ได้ครับ
เบามือกับผมหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะได้มี
นี่เลยคนนี้ด้วยเนี่ยรองเท้าแดงเนี่ย
ใช่ไหมรองเท้าแดงเนี่ยชัดเลยใช่ไหม
รองเท้าแดงเขาไม่เกี่ยวครับผม
ไม่เกี่ยวอะไรอยู่ในรูปน่ะแล้วก็ใส่หมวกด้วยน่ะ
ชิบหายแล้ว
โทรศัพท์ไปไหนครับ
รองเท้าแดงรองเท้าดำ
ใส่หมวก
ไปรวมกันตรงนู้นเลย
โกหกแล้วลืมถอดรองเท้า
ใส่หมวกสีม่วงใส่หมวกแล้วใส่สีม่วงรองเท้าสีแดงคนนี้แหละ มีคนเดียวที่ใส่รองเท้าสีแดง
ผมไม่รู้
เนี่ยหัวฟ้าเนี่ยหัวฟ้าเนี่ยเด่นสุดเลยหัวฟ้าเนี่ย
เนี่ยผมยกมืออย่าง
หัวฟ้ารองเท้าแดงหัวขาวหัวขาวคนไหน หัวขาวอีกคนนึงคือใคร
นี่ไงผม
ระหว่าง
แล้วก็คนนี้แล้วก็คนนี้รองเท้าดำ
รองเท้าดำ
รองเท้าดำแล้วก็
หัวม่วงไม่เกี่ยวหัวม่วงไม่เกี่ยวถอยเลย
ครับผม
หัวขาวเกี่ยวไหมครับหัวขาวเกี่ยวไหมครับ
หัวขาวเกี่ยวดิครับ หัวฟ้าหัวขาวรองเท้าแดงหัวแดง3คน4คน
เกณฑ์ทหาร
คนนี้แหละค่ะสี่คนนี้
เกณฑ์ทหาร หน้ากระดานเบลหนึ่งหน้ากระดานปฏิบัติครับด่วนๆครับมันคงไม่ยากสำหรับพวกคุณใช่ไหม
ผมบอกแล้วอย่าถามไม่เชื่อผมเนี่ยเห็นไหมน่ะ ผมบอก
เดี๋ยวคุณเตรียมตังค์คนละ10,000แล้วให้ผู้หญิงในนั้นออกมา
ได้
มันมีผู้หญิง2คนด้วยนะลุงในนั้นอ่ะ
2คนก็คนละหมื่น
คนละหมื่นไปเลย
เออคนละ20,000
คือไอชุดนี้ชุดเสื้อขาวแดงเขาแบบเป็นคนสั่งครับผม
เอาสั่งโอ้สั่งเฉย
เขาเป็นคนคิดครับผม
โอ้ถามลุงนิวฮะเรียก
คือเขาเป็นคนถ่ายรูปอะครับเขาเป็นคนสั่งรูปผมแล้วเขาถ่ายรูปลงครับ
คนฝั่งซ้ายนี่ใช่ลุงของวาป่ะครับ
คุณลุงยังไม่เสร็จ
ใช่ไหมคุณ
ผมไม่รู้ว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้ว่าผมมาซื้อน้ำปลาให้แม่ครับ
ไม่เกี่ยวแต่ว่าถ่ายรูปดูดิ
รอแป๊บนึงเดี๋ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
เป่าไว้นะคุยถืออาวุธออกมาเลยใครเหยียบแทง
โอ้น่ากลัว
ผมเมื่อยแล้วครับผมนั่งได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ครับนั่งเลยครับ
บอกแล้วว่าอย่าทำไม่เชื่อกันนี่ไงไม่เชื่อกัน
sexual harassment นะคะ ดิฉันไม่โอเคดิฉันไม่ปรับปลื้ม
ใครเป็นคนคิดว่าไอหัวแดงมั้งคนคิดอะรู้สึกอุ้ย
เดี๋ยวนารายอะไร
ใครคนถ่ายรูปวะ
อันนี้ไงขาวแดงไง
หลักฐานวะ
ข้างขวา
คุณม่อนถ่ายคุณม่อน
อะไร
ไม่เกี่ยว
มีคนสั่งให้ถ่ายเว้ย
หลักฐานมามัดตัวเองนี่หว่า
นาลีโอลี่นี่คือใครครับคนโพสต์คือใครครับ
ใครครับไม่รู้
นี่ไงโดดลงไปแล้ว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 
เรียบร้อย
ก็จะดีด้วยนะ
ไปบอกลุงไปบอกลุง
ได้ก็มาเป็นศพมาเป็น
บอกลุงบอกลุง
ไป
ยืนยืนยกมือเขาเลย
ครับขอโทษครับ
ยืนยกมือด้วยค่ะยกมือด้วย
ให้เขามาขอโทษต่อหน้าเดี๋ยวนี้ครับต่อหน้าพวกเราครับผมเราไม่ถูกใจสิ่งนี้
คนที่โพสต์อ่ะไอชุดสูทขาวแดงใช่มันเป็นคนโพสต์
คนถ่ายด้วย
มันมีคนถ่ายด้วยลุงคนถ่ายถือว่าสมรู้ร่วมคิด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่คือเอาหนักเลยคนถ่ายคนโพสอะไรคือเอาหนักเลย
เฮ้ยใจเย็น
เราไปชอบร่วมกันค่ะ
เอาคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
เป็นตัวจัดการ
ชื่อน้ำใสค่ะ
คุณน้ำใสคุณน้ำใส
ให้เดินไปหา
คนนี้ใช่ไหมครับ คน5คนนี้ใช่ไหมครับที่ไปยืนหลังคุณแล้วแก้ผ้า
ไหนครับชี้เลยครับชี้เป้าเหมือนอยู่ในสอนอครับ
ชี้เป้าเลยครับผม
ผมยอมรับผิดครับผมยืนอยู่ข้างหลังครับ
ผมยอมรับ
ชี้เป้าเลยครับ
ผมยอมรับเลยครับ
อ่ะคุณผู้หญิงกระเป๋าเลขอะไรครับ
คุณผู้หญิงเสื้อยีน
259
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ผู้หญิงไปเดินข้างหน้าครับผม ไม่เกี่ยวหรอกครับตำรวจก็ไม่ทำอะไรครับตำรวจก็ไม่ทำครับ
เก็บอาวุธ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 
259แล้วครับผมอ่ะ
259
เดินไปใกล้
คือ
เดินไปใกล้ๆเขาครับให้เขาให้เงินครับ
อ๋อได้
ทีละคนเลยครับ
ต่อแถวไหมครับต่อแถวไหมครับจะได้ไม่มั่ว
เดินไปข้างหน้าเลยให้ทีละคนคุณผู้หญิงบอกผมด้วยนะครับว่าเขาให้เงิน 10,000 หรือเปล่า
ผมสะดวกโอนนะได้ไหมฮะ
ได้ครับคุณจะโอนจะอะไรก็ได้ครับผม
ครับทีละคนแล้วเดี๋ยวให้ผู้หญิงเช็ค
ผมให้ 20,000 ได้ไหมครับ
เอา
10,000 แล้ว 10,000 แล้ว
ทำไมให้1 บาทอ่ะเมื่อกี้1 บาท
เลขศูนย์มันเลขศูนย์มันหายครับ
เราอยาก
ให้เพิ่มสิ
เราอยากคุยเรื่องคุณกะฮะเอา
ไม่ก็คุณไปลวนลามเขาอะเขาเพิ่งเข้าเมืองมาคุณไปลวนลามเขาซะแล้ว
ผมต้องให้กี่คนครับเนี่ย
ก็5 คนคนละหมื่นไงครับผู้หญิง2 คนนะครับ
อ๋อผู้หญิง2 คนคนละหมื่น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่คุณอ่ะให้ผู้ชายเนี่ย1 คนอ่ะ 10,000 1 คน 10,000
ใช่ก็เดินมาคนละหมื่นอ่ะผู้ชายก็โอนให้ผู้หญิงอ่ะเขาว่าคนละหมื่น
โอเคครับ
คือตอนนี้ผมยังในตัวอยู่ไม่กี่บาทเอง
คุณก็ต้อง
รู้จักกันคุณก็ต้องยืมกันคุยกันน่ะ
ยืมกันเลยค่ะ
ทำไมมันโหดร้ายยังวะ
คุณผมไม่โหดร้ายกับใครเลยคุณโหดร้ายกับผู้หญิงอ่ะคุณโหดร้ายกับคนเข้าเมืองใหม่ก่อน
คิดดูดิว่าเขาบินลงมาแล้วเขามาเจอคนแก้ผ้าคุณ
คุณไปอนาจารใส่เขาอ่ะ
ใช่กลัวเลย
เห็นไหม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 
โอ้ยไอ้นี่ถอดทำไมวะ
คุณพ่อบ้านอยาก
พ่อบ้าน
เอาพ่อบ้านอยากแตกตังค์พ่อบ้านอยากแตกตังค์เอา
พ่อบ้านในจำนวนแสนนึงแล้วมั้งลุง
ใส่ชุด
แต่งตัวไม่เสร็จเลยกลัว
ลุงผมว่าถ้างั้นเราต้องคุ้มกันเขาไปร้าน
เลขอะไรนะครับ เลขอะไรนะครับ
คุณต้องใส่เลขอะไรนะครับ
อะไรนะ30
32ไม่ใช่เหรอ
ให้คนนี้ได้ไหมอะครับคนนี้ได้ไหม
เลขอะไรนะครับ
ชัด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 
ต้องให้ทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะต้องรอก่อนนะ
3 2
ให้ทีละคนกันได้ครับ
3 2 4ครับคุณผู้ชายทั้ง5คนครับ
ผมรีบครับผมรีบ
ผมว่าต่อแถวไหมครับเดี๋ยวมันจะมั่วเอาครับ
ก็รีบจ่ายดิครับ
เร็วครับผม
คุณไปต่อแถวตอน
3 2 4นะเดี๋ยวผมจ่ายให้ก่อน
ตอนเลขหนึ่งครับเป็นไหมครับตอนเลขหนึ่งเป็นไหม
ขออนุญาตโทรศัพท์หาอาผมได้ไหมขอยืมตังค์เขา
ได้ครับได้
เดี๋ยวผมยืนตรงนี้เลยอะ
ได้ครับ
เลขอะไรนะ3
ลุงไปต่อแถวเลยนะ
3 2 4ใช่ไหมครับ
ทำไมหาไม่เจอ
เดี๋ยวให้เขาหายม่วงก่อน
อ๋อ295
อ๋อ295นะโอเคนะเดี๋ยวผมโอนให้แล้วนะ
นะว่าลุงทำอะไรไว้
อะไรนะ
ผมจะไปบอกหลานๆลุงว่า
ผมให้แล้ว
ทำอะไรไว้
เอาไปเลย12,000
ลุงก็สนุกกับเขาเอง
ลุงจะต้องโดนพูดความจริง
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆ
ลอยคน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 
เข้ายังเข้ายัง
มันไอหลานมัน
เข้ายังครับ
แล้วชูมือไหมครับใครจ่ายแล้วชูมือไหมฮะ
โอเคเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
ต่อไปคนต่อไป
เงินพอไหมยืมหน่อย
ธนาคารเลยดิ
เสียคนเก๋เลยลุง
ลงไปเลยลงไปจ่ายนู่นก่อน จ่ายนู่นเลย
ถือว่าให้ของขวัญปีใหม่
ไปเก็บที่หลานลุงได้ไหม
ไม่ได้ครับลุง
หลานลุงหลายคนในแก๊งเนี่ย
ลุงไม่ได้ไม่ได้ลุงไปเลยลุงไปเลย
เดี๋ยวนะคนไหนอีกบ้างเนี่ย
เจี๊ยบถอยขาวไอ้เจี๊ยบถอยเจี๊ยบถอย
ชีส 15,000เลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อย่าบอกหลานลุงนะอย่าบอกหลานลุง
ลุงไปคนนู้นไปนู่นอีกคนนึง
เดี๋ยวไอ้วามันเข้ามาเมื่อไหร่นะผมจะโทรฟ้องมันเลยลุงผมบอกครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาค่าปิดปากสัก5,000ไหม
มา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 
เอาหมอนเอาเดี๋ยวคุณผู้หญิงให้ไปกับพวกเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
5,000ลุงผม5,000
เผื่อเขายังเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่เสร็จ
282 282
เขามีรถมาอยู่
มีรถมาเหรอหาแก๊งพวกผมได้
เลขอะไรครับ
เบอร์ไว้ดีกว่าไม่รู้
304ค่ะ
เฮ้ยใครมันเป็นคนคิดวะเฮ้ย
ไม่ได้
เออใครเป็นคนคิดวะ
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรก็บอกได้ครับ
ทำอะไรไม่ชวนผมเลย
มือคนเดียวเจี๊ยบที่เก็บได้อะ
ถ้าเป็นเรื่องแบบว่าการคุกคามทางเพศบอกแก๊งพวกผม
เลขอะไรครับ
ไม่ชวนผมเลย
304
ครับแต่ถ้าเป็น story ผมไม่เกี่ยว
คุณพ่อบ้านนี่มันจริงๆนะคุณพ่อบ้านเนี่ย
ที่หลังชวนผมด้วย
เอาเบอร์มาเดี๋ยวจะชวนทีหลังมัน
เฮ้ยจะดีเหรอ
เข้าไหมครับ
เข้าแล้วฮะ
โอเคครับผม
หวังว่าพวกคุณจะไม่ไปทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นนะครับเขาเข้ามาใหม่ครับผม
สำนึกผิดแล้วครับ
ครับผมสำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดแล้วผมที่เราไม่ทำ
ไม่
แล้ว
ว่าเรื่องจะใหญ่โตขนาดนี้
Happy New Year ครับผม
มันไม่ได้ใหญ่โต
ก็เมาอย่าไปเมาอย่างนี้ใส่ผู้หญิงคนอื่น
มันผิดที่ผมอยู่กันแค่นั้นแหละ
ครับ
ผมไม่ทำหรอกมีลูกมีเมียแล้ว
โชคดีครับเดินทางออกไปเลยครับผม
ครับ
เฮ้ยสาวเข้ามาอีกเข้ามาอีกว่ะ ไปแล้วไปดีกว่าไปทำหมูดีกว่า
อยู่ข้างในครับ
ไป
ไปเอาตังค์เข้าตัวก่อน
ไป
อุ้มผมเลยครับ
โอ้ยพ่อบ้าน
อ๋อคือรถผิดคือรถผิดรถผิด
รถไม่ว่างใช่ไหมครับ
คือรถผิด
ไปเร็ว
ๆไปเราไปทำหมูกันดีกว่า ไปเอาตังค์เข้าตัวก่อน
ขอบคุณมากนะคะพี่
ขอให้โชคดีนะ
ครับผม Happy New Year ครับสนุกกันนะอย่าคิดมาก
Happy New Year ครับผม
ไม่เป็นไร
นี่ตังค์เนี่ยไปเอาซ่อมรถเลยนะครับ
ไปซ่อมรถดีกว่าถึงพวกผมจะดูจันไรแต่ก็นั่นแหละนะผมไม่เกี่ยว
ผมเมาไปหน่อยครับ พอดีดื่มเยอะ
ผมไม่ได้เป็นคนคิดครับไอ้พวกเชี่ยนี่คนคิดหมดเลย
แก๊งมาแล้วนะ
ผมไปเอง
มาแล้วนะ
ไปฟาร์มหมูดีกว่า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตายพอดีกูตายพอดี
ไปม่อนลงไปฟาร์มหมูก่อน
ไปฟาร์มหมูไปมีใครจะไปทำหมูไหมครับ
ไปครับไปครับ
ไปกินฟ้าเดินมานะไป
เอ้า
ขึ้นมาเลยขึ้นมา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 
ไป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 เลยกอฟฟิก
ตอนนี้หมูต้องทำหมูแล้วหาตังค์ชดใช้ก่อนเฮ้ยขอโทษครับ ไม่เป็นไรกูตั้งใจเมื่อกี้
เอาตั้งใจ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคือแจกของขวัญปีใหม่ให้คนละหมื่นเมื่อกี้นะครับคือเล่นๆกันนะครับไม่ซีเรียสนะครับ